ใหม่ๆเลยเนาะครับเนาะ แต่ที่วางทางล่างนี่นะครับเนี่ย หลังนี่เรียบร้อยโอ้โหกับดักหาย โอ้โห ใหญ่เติบอยู่ เฮ้ยลั่นพี่น้องครับผมโอ้เรียบร้อย โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่พี่น้องครับผม ยังไม่ตายนะ นั่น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  นั่น ครับก็สวัสดีตอนบ่ายครับผมสู่ผู้สู่คนนะครับเมื่อนี้มาเลาะแต่เว้นครับบ่ายสามโมงแดดร้อนๆนะครับผม เอากับเหล็กมานะครับผมสิบห้าหลังแล้วก็เอาบวงมาหน่อยนึงนะครับผม กับเหยื่อปูนะครับนี่รอบที่แล้วเขาได้หลายโตเลยนะครับเนาะสำหรับเหยื่อปูนะครับมีปูสดนะครับผมกับปูเผาปูจีนะครับเนี่ย อ่ะไม่รู้อันใดมันสิมันนะครับผมเดี๋ยวลองเลาะเบิ้งนะครับเนาะสำหรับไม้มื้อนี้นะครับผมมาสิเลาะคลองไปนี่นะครับผม คลองหกนี่แล้วก็มี หน้าแปลงหนึ่งบนท่านได้เกี่ยวเขาเหลืองๆอยู่วูนนะครับผมฟังพูดเห็นปะ นะครับ นี่ครับผมลองรอยนะครับ เห็นไหมครับทางหนูเนี่ย นี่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  ผมว่าทางยังบ่ท่านได้ล่างนะครับผม นี่ห้อยมันเหยียบยาไปใหม่ๆอยู่นะครับ เอาผมคิดว่ามิโตนะครับผมอ่ะดักเลยนะครับผม ขาแต่เรียกมองเดี๋ยวมันสิคำก่อนนะครับ ทางพอสงสัยนี่แหละกับบ่ค่อยมั่นใจปานใดเพราะว่าเขาบ่เห็น คุยมันนะครับ บ่รู้ว่าหนูน้อยหนูใหญ่พร้อมนะครับแต่ว่าส่วนมาก อยู่น้ำคลองนี่ มันจะเป็นหนูใหญ่นะครับ ลองดักเบิ้งนะครับเนาะ นี่ครับอีปูเผานะครับหลังแรกจะใช้สลับกันนะครับกับปูสดประมาณนี้ นะครับผมผมเฮ็ดมองไว้แล้วครับเนี่ย นี่ วางแปะไว้อย่างนี้แหละนะครับ ทางมันนะครับผม หลังนี้เป็นปูสดครับผมเนี่ย วางไว้ทางเทงพี่ละ อุดทางหนูอยู่พูนเนาะครับเนาะเห็นไหมครับพูดอะหูนี่ก็พอสงสัยนะครับผมเนี่ย สีล่างกับบ่ล่างสีเก่ากับบ่เก่าเพราะว่าทางมันยังบ่ทันได้ปิดนะครับเป็นซุ่มดีอยู่ นะเดี๋ยวสิวางทางล่างนี่แหละเนี่ยนี่วางไว้นี่นะครับเนาะ นะครับ หอยมันออกมา ปิดไว้จักหน่อย พออีกคุยนึงครับผมเนี่ย ไม่ไหมเลยครับคุยนี่ นี่ เดี๋ยววางนี่นะครับผมทางล่างนี่ ปูเผาครับลังนี่ เนี่ย ระวังทางเคียงมันขัดกับดักนะครับ นี่ เอาละพูดอะ หูมันอยู่พูดเนาะครับเนาะ อืมนี่ ในหน้าเขาเหลืองนะครับผม พูดคุย คุยให้เติบนะครับผมเนี่ย ใหม่ๆเลยเนาะครับเนาะ แต่ที่วางทั้งรางนี่นะครับเนี่ย ของมันคุยขี้ดินมานี่แหละฮะเปลี่ยนใจไปวางไว้ทั้งพูนนะครับเนาะ เบิ่งสงแหละมันแล่นไปทั้งพูนนะครับ ส่วนมาก นี่ครับผม ใหม่ๆเลยเนาะครับเนาะ เบิ่งโตแล้วน่าจะโตบ่ใหญ่บ่ใหญ่ปานใดนะครับผม รุ่นงามๆหอยมันแล่นลงไป ไปพุ่นนะครับ แล้วก็พี่คุยนึงนะครับผมก็รู้ว่าตัวเดียวกันบ่นะครับเนาะ น่าจะคนละโตครับเนี่ย เนี่ย ว่าคนละโตนะ หนูรุ่นนี้ผมว่ามันบ่ค่อยฉลาดปานใดนะครับ เดี๋ยวผมวางหน้าคุยเลยนะครับเนี่ย นี่นี่ ข้างๆหูมันนี่แหละ นี่ครับ ถมทั้งหน้าจากหน่อยนึง นะครับผมมัดไว้ ส่วนคุยนี่กับดักผมวางไว้ทั้งรางพูนนะครับผมพูดนะ พูดครับ อ่ะเดี๋ยวมันถือกินเดี๋ยวมันลงไปกินนะครับผมนี่ใกล้ๆคุยนี่แหละ เดี๋ยวดักไว้ทางออกอีกจากหลังนึงนะครับเนาะกันไว้ นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่กับดักให้มันแล้วครับผมเหลืออยู่ห้าหลังนะครับเนาะ กับอ่าเหยื่อปูนะครับผมรอรุ่นนะครับรอบหัวค่ำอาจจะได้ออกมาเบิ้งนะครับผม หนูก็เป็นหนูน้อยปนหนูใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าที่ถือกันใดก่อนนะครับผมส่วนมากหนูน้อยนะมันเล่นเหยื่อก่อนนะครับผม อ่ะจึงได้ก็รอรุ่นแล้วครับผมบ่วงน่าจะใส่บ่ทันแล้วครับใกล้สิค่ำแล้วนะครับ ทาง กับบ่ค่อย มีปานใดครับในป่าเขานี่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพอกันช่วงหัวค่ำครับผม ครับผมตอนนี้สามทุ่มกว่าๆนะครับ ออกมาเดึกเติบนะครับผม เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งกับดักกันเนาะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ได้ใส่แต่กับดักนะครับมื้อนี้บ่วงใส่บ่ทันนะครับบ่วงบ่ได้ใส่ เดี๋ยวมาเบิ่งขางคลองนี่ก่อนนะครับผม หลังหนึ่งอยู่นี่ หืม อือหือ ลากกับดักพี่น้องครับผมแต่ว่าโบลั่น เอ้ยปูเผา โบลั่นครับ ลากจังไง วางไว้ไหมนะครับ เสียงแมงจีซ้อนแถวนี้ห้องหลาย ใช่ละ กับดัก ทางไกลลีพี่น้องครับผมอยู่นี่ครับหลังนึง มาหรือเปล่า อือหือ บ่ลั่นครับยังอยู่ อยู่นี่ครับหลังหนึ่ง มื้อนี้ใส่ห่างๆกันนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมั่นใจปานใด มาบ่ ลั่น โอ้โห ปิ่นปะงางอีกแล้วบ่ถืกน้องเอ้ย พลาดอีกแล้ว <laughs> ลั่นบ่ถืกครับ อีปูเผาเหี้ยอยู่พุ่น เนี่ย โอ้ มาเบิ่งคันนี้ครับบัดนี้ คันนี้ใส่ไว้สามหลัง มาหรือเปล่า เหมือนเดิมนะครับผมนี่ กับดัก ห่วย มีหนูบ่ล่ะ เบิ่งห้อยกับ ห้อยใหม่ๆนะครับ อีกหลังหนึ่งครับ มาบ่ อือหือ บ่ลั่นเลยครับผม บ่ลั่นบ่ลั่น หลังนี้ ใกล้ๆกัน บ่ลั่นครับ คือเก่าเหมือนเดิม มาเบิ่งคุย ข้างหน้านี่นะครับเนี่ยถือบ่ กับดักโอ้โหคือเก่าพี่น้องครับผม เอ้ยพูดล่ะ คุยยังงาม หลังนี่ เฮ้ยลั่นอีกแล้ว โอ้เป็นยังไงเนี่ย บ่ถืออีกแล้วครับผม โอ้พลาดอีกแล้ว ลั่นพลาดสองหลังพี่น้องครับผมบ่ถือ <laughs> มือมันบ่หมาน หลังนี้เรียบร้อยโอ้ยบัดที่ถือพี่น้องครับผม ถือหลังวางไว้มั่วๆนะครับเนี่ย ปูเผาครับเรียบร้อยนะครับเนี่ย บัดที่ถือ <laughs> มาถือ หลังวางไว้มั่วๆนะครับ หลังนี่วางไว้ซื่อๆครับ เป็นห้อยตีนแล้วก็ห้อยกัดเข่า นี่อาจจะเป็นหนูรุ่นนี้นะครับผมอยู่ในนา เอาใส่สวยอยู่นะครับ หนึ่งเต็ม ถือหลังว่าเป็นตาถือ <laughs> วางไว้มั่วๆครับผม หลังหนึ่งต่อหน้านี่ มาบ่ ลั่นพี่น้องครับผม อู้เรียบร้อยอีกแล้วนั่น นี่ครับนี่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  ตัวโบใหญ่ครับผมรุ่นนี้นะครับ อืม อ๋อรุ่นกำลังขัว กำลังออมแล้วครับผม ถือเขียวทั้งหน้าน้อยเดียวนะครับผม นี่ เอาน่าจะรุ่นนี้แหละหนูแลนอยู่ในนานะครับผมเนี่ย ได้สวย นะครับหลังนี้น่าจะเป็นปูสดครับ เพราะว่าหลังที่แล้วเป็นปูอ่าปูเผานะครับผมมาเบิ่งจุดนี้ครับเนี่ย มีอยู่สองคุยนะครับมองนี่ใส่ไว้สามหลัง เอาบ่ กับดัก กับดักหาย กับดักหาย เสร็จละ อยู่บ่พี่น้องครับผมเสียกตึง โอ้โหเรียบร้อยพี่น้องครับผม อยู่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  พูดอะโอ้โห ใหญ่เติบอยู่นะครับผมตัวนี้ นั่น เอาละใส่ได้ใส่ได้ นะครับ วางไว้นี่ก่อน เบิ้ง อันนี้ก่อน อันนี้ก็ลั่นพี่น้องครับผม หลังนี้ก็ลั่นนะ เฮ้ยหลุดดิ โอ้โหหลุด เบิ้งพี่น้องครับผม ห้อยดิ้น น่าจะถือขาครับ โอ้โห เสียดาย นี่ครับ ห้อยดิ้นแหลกเลย หลังนึงอยู่นี่ โอ้มันตื่นแล้วบัดนี้ หลังนี้บ่มาครับบ่เอานะครับผมเสียดายครับผม สองขุยนี่ ลั่น ทั้งสองนะครับผมแต่ว่าได้ตัวเดียวนะครับ ตัวหนึ่งหลุดครับผมดิ้นแหลกเลยนะครับเนาะน่าจะติดขานะครับ นี่ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ เอาละ มันมาอู้เสียดาย คุยค้างกันนี่นะครับ นี่ครับผมหลังที่ผมใส่ให้เบิ้งนะครับเนาะ คุยงามๆนี่ครับผม อู้บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ก็คือสิเก็บครับถ้าไปวางอีกก็คือสิบ่เข้านะครับผม เดี๋ยวผมย้ายหมองนะครับ เดี๋ยวผมเหลือหลังนี้ไว้หลังเดียวนะครับถ้าตัวอื่นมันไกลมานะครับ โอ้ย บ่อยู่อีกแล้วครับเอาละครับผมกับดักเบิร์แล้วครับก็ได้สามตัวนะครับสำหรับคืนนี้นี่ครับผมเป็นหนูรุ่นๆนะครับผมกำลังใหญ่ขึ้นมานะครับนี่อันนี้กับท่านใหญ่ปานใดนะครับผมนี่แต่ว่ากัดใหญ่เติบนะครับผม ถือ เอ่อ ถือปูสดสองตัวครับปูเผาได้ตัวกลางนะครับเนี่ยได้ตัวกลางสามตัวแล้วก็ลั่นพลาดอีกสามนะครับเนาะมื้อนี้พลาดหลายนะครับพลาดไปสามหลังอ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่ได้สามตัวนะครับแล้วก็ล้อรุ่นตอนเช้าอีกรอบนึงนะครับผมว่าสิหมานบอนะครับเนาะสำหรับคืนนี้ก็เข้าบ้านแล้วครับยามรอบเดียวครับผมพบกันตอนเช้าครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ครับสวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผมเช้านี้ก็ อากาศหนาวนะครับผมหนาวก็เมื่อวานนะครับเนาะมื้อนี้บอกบ่ค่อยลงนะครับผม แต่ว่าอากาศเย็น นะครับอ่ะไปลุ้นกับดักกันนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ เก็บไปสามตัวนะครับผมกับดักลั่นหลายหลังเลยนะครับแต่ว่าบ่ค่อยถือนะครับผม ลั่นพลาดนะครับเมื่อคืนนี้ อ่ะ ไปลุ้นกันเช้านี้นะครับผม มีเพิ่มบ่นะครับพูดเดี๋ยวไปเบิ่งอ่า แถวหลองน้ำก่อนนะครับผมมาเบิ่งขังหลองน้ำนี่ก่อนนะครับอันนี้เป็นหลองน้ำนะครับเนี่ยหลองน้ำมีหอยทางหนูอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่เห็นขุยนะครับ เมื่อคืนนี่มันหลากกับดัก แล้วก็ลั่น แต่ว่าผมมีอย่างติด มาว่าเศร้านี่ โอ้ลั่นอีกแล้วพี่น้องครับผม กูล่ะ กับดักเมียอยู่ข้างล่างอู้เรียบร้อยพี่น้องครับผมว่าแล้ว มันสิเรียบร้อยเหยียบปูเผามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยังบ่ตาย เออ เป็นหนูน้อยบ่แม่นหนูใหญ่บ่ใด ยังบ่ตายครับผม เอาเอาเอาเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับเนี่ย ถืออ่า ถือดังครับผมแล้วก็ล็อกฟันหนาเนาะครับเนาะเกือบบ่ได้กินครับผมถ้าบ่มีฟันหนานี่หลุดนะครับเนี่ย อ่ะรุ่นนี้ครับผม กำลังออมนะครับรุ่นนี้ ห้อยหนูน้อยติ นึกว่าห้อยหนูใหญ่ สำเพาะมันลั่นบ่ค่อยถือ นี่หลังหนึ่งนะครับผม มาบ่ โอ้บอ บอมาหอดนี่ครับ หลังนี่บ่ขยับเลยนะครับเนี่ย หมดขึ้นโอ้สำเพาะ หนูบ่กิน หมดขึ้นดำปิ๊ปี หลังหนึ่งนะครับ หลังนี้กับ เป็นเหยื่อปูเผา เมื่อคืนนี้ลั่น โอ้บ่ไม้อีกเลยครับ ถ้าได้ลั่นแล้วเขายากอยู่ บ่ถึก มาเบิ่งคันน้านี่ใส่ไว้สามหลังนะครับผม ทางพอสงสัยนี่แหละแต่ว่ามีขุยหนึ่งทรงไม้อยู่นะครับ มาบ่ เฮ้ยลั่นพี่น้องครับผมอู้เรียบร้อย โอ้โหอันนี้ตัวนี้นะครับผมอ้วนตุ๊บ กูละ เอาละ มันมันพี่น้องครับผมอือหือ อีปู หายครับเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้นี่โอ้ หนูใหญ่นี่มักอีปูสดนะครับผม อ้วนตุ๊บเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ปูสดทำงานอีกแล้วเห็น หูน้อยๆครับผมนึกว่าจะบ่ใหญ่ป่านนี้ นะครับผม โอ้โห ท้องกลมมองลอง <laughs> เอ๊ะบ่เป็นหยังนะครับผม ใส่ถุง เอ้ย สอง หลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่ หลังนี้เป็นปูเผานะครับผม มาบ่พี่น้องครับผม โอ้โหขุยนี่บ่เอาครับผม โอ้ขุยนี่ผมว่าไม่นะครับเนี่ย พูดอะ บ่สนครับ เสร็จละอีกหลังหนึ่ง แนมบ่เห็นโฟมนะครับ โอ้พุดนะครับผม มาบ่ มาหรือเปล่า ลั่น โอ้โหถือลูกมันพี่น้องเฮ้ย นี่ครับ ปูสด โอ้ยถึกตัวน้อยอีกแล้วนะครับเนี่ย ปูเบิงหูนึกว่าที่โตใหญ่นะครับ ฮะตัวน้อยก็เอานะครับผม เอาละ เหยียบปูทำงานอีกแล้วนะครับผม แต้มสามนะครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่ กินนี่ปูสดครับ หลังนี่ผมย้ายมาเมื่อคืนนี่ครับเนี่ย ใส่ปูเผาไว้ มีดินพี่น้องครับผม ยังไม่ตายนะ นั่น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  นั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตัวมันก่อน ตัวใหญ่พอพี่น้องครับผม โอ้ รุ่นเมื่อคืนนี่แหละเนี่ย รุ่นเดียวกันนะครับ เอาเอาอยู่ครับผมรุ่นนี้ครับเนี่ยเกือบไม่ได้กินอีกแล้วครับถือดังแล้วก็ฟันหน้ามันล็อกไว้นะครับเนาะ นี่ นะครับ เอาละ นะครับผม ก็ได้อยู่นะครับรุ่นนี้นี่ครับผมคุยมันนะครับเนี่ยเนี่ย เห็นว่าข้างกันน้านี่ หลังนี่ ปูสดครับ ใช่ละ วันนี้ มาหรือเปล่า โอ้บ่เอาครับผม คือเก่า หนูรุ่นรุ่นกำลังใหญ่ขึ้นมานี่หลายครับ แถวนี้ เดี๋ยวมาเบิง มองได้ มีคันหนึ่ง คันพูนนะครับ นี่ครับผมคุยข้างหน้านี่ โดนบ่นะครับ มาหรือเปล่า โบลั่นครับผม กับดัก เอ๊ะตัวนี้ฉลาดขึ้นกันนะครับผม เพราะว่ามันลั่นแล้วนะครับผมเมื่อคืนนี่มันน่าจะออกหูเปียวครับเนี่ยเนี่ย เปียวมันนะครับ มันลั่นหลังนี่นะครับลั่นพลาดเมื่อคืนนี้แล้วก็บ่ไม้อีกเลยครับผม หลาบแล้วหนูตัวนี้ หลังนี้เอาบ่ เหมือนจะลั่นนะครับผม ลั่นโบถืออีกแล้วโอ้โห โอ้ย พี่น้องครับผม เอ๊ะหนูแถวนี้คือเก่งเด้อกินแบบใด มันเข่าบ่เลิกครับผมส่วน ถึกดังตั้งหลายตัวนะมื้อนี้ หลังนี้นะจะเป็นลักษณะเดียวกัน พลาดหลายเท่เนาะมื้อนี้ รวมเมื่อคืนนี่ ลั่นฟ้าวไปซีนะครับผม หลังนี้เมื่อคืนนี่ถึกนะวางไว้โล่งๆเนี่ย มาอีกบ่ เฮ้ยลั่นอีกแล้ว เดี๋ยว โอ้ เป็นแนวใดกับดักมื้อนี้ นี่ครับผม อีปูกับบูยูครับ โอ้ เอาละเด้อ มีคนบ่ บ่มีครับผม มีแต่ลั่นบ่ถือครับมือเนี่ย มือมันบ่หมานคือจังใด หลังนี้ดิ หลังนี้ผมก็ย้ายมานะครับ ใส่ไปปูน บ่ลั่นครับ นี่ครับคุยมัน เบิ่งทรงเลย อาจจะรุ่นเดียวกันแหละตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก ข้างหน้าหลังสุดท้ายครับผม นี่คุยนี่ผมเก็บไปแล้วนะครับเนาะนี่ คุยนี่ถือครับเนี่ย ถือแล้วก็คุยนี่หลุดครับเนี่ยเนี่ยห้อยดินเมื่อคืนนี่นะครับ นี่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 คุยนี่บ่ได้โตนะครับหลุด น่าจะถือขา ก็เลยเก็บไปเลยกับดัก วางไว้ตรงนี้เหลือไว้หลังเดียว มาบ่มาซ้ำ เฮ้ยพอมันตื่นแล้วพี่น้องครับผม กับดัก หนีบขามันคือจังได เอา เปิดแล้วครับกับดัก ที่สี่โตครับเช้านี้ ครับผมกับดักเบิดแล้วครับกับดักสิบห้าลังแบ่งใส่ปูเผากับปูสดครับเช้านี้ได้มาเพิ่มอีกสี่โตสี่แต้มนะครับเนาะแล้วก็เมื่อคืนสามโตรวมกันเป็นเจ็ดนะครับผมสรุปผลงานเหยื่อปูสดนี่จะได้อยู่สี่โตนะครับแล้วก็หนูใหญ่สองโตนี่ที่กินปูสดนะครับผมส่วนปูเผา ที่ได้ หนูรุ่นๆนี่สามโตนะครับผมสรุปคลิปนี้กับปูสดกินดีกว่านะครับแถมได้ตัวใหญ่นะครับผมคลิปที่แล้วก็ได้ตัวใหญ่ปูสดนะครับผมผมลองให้เบิ้งสองคลิปนะครับเนาะ เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับผมในการดักหนูว่าที่เผาหรือบ่เผานะครับผมส่วนโตผมคิดว่าหนูใหญ่นี่มักของเขาครับผมส่วนมากมันที่กินปูสดนะครับ คลิปต่อไปนี่อาจจะบ่ต้องเผาแล้วนะครับเอาปูสดมาใส่เลยน่าจะโอเคกว่านะครับผมแต่ว่ากันแล้วแต่หมองแล้วแต่หมายนะครับเนาะบางหมองอาจจะกินปูเผาก็ได้นะครับแต่ว่าก็อยู่ที่การทดลองนะครับผมบ่อยากให้ไปฟังคนอื่นมาหรือว่าฟังเขาเล่ามานะครับทุกอย่างเขาต้อง ลองเองนะครับผมลองเองเขาถึงจะรู้นะครับว่าอันใดมันจะโอเคกว่านะครับสำหรับเหยื่อช่วงนี้ผมว่าปูเขาดีกว่าขี้ไต้ครับช่วงนี้เอาขี้ไต้มาใส่นี่บ่ค่อยเข้าครับเลยเอามาเปลี่ยนเหยื่อปูสองคลิปแล้วก็เลยหมานคลิปนี้ก็ถือว่าหมานนะครับได้เจ็ดตัวนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเนาะทุกการติดการตามครับผมคลิปหน้าหาหมายใส่ไหมครับผมสวัสดีครับ ไป